มุมมองของทาง UOB เคเฮียนประเทศไทยมองดีไหมสำหรับแนวโน้มปตท.เพราะว่าในเชิงเทคนิคหลังจากขึ้นมายืนอยู่เหนือเส้น 200 เนี่ยออร่ายังจับอยู่นะเชิงพื้นฐานแนวโน้มเป็นยังไงสำหรับปตท.จำกัดมหาชนครับ
ครับดีเลยทีเดียวนะฮะสำหรับตัวของปตท.นะครับในแง่ของ earning จริงๆแล้วก็เดี๋ยวจะบอกจริงๆก็บอกก็ผันผวนนี่แหละนะครับแต่ว่าผันผวนแทบจะน้อยเมื่อเทียบกับ commodity ด้วยกันนะครับกำไรของตัวธุรกิจเนี่ยนะครับถ้าเป็นธุรกิจหลักเนี่ยนะครับบน EBITDA ประมาณสัก 20,000 ถึง 25,000 เนี่ยผมว่าตัวของธุรกิจเนี่ยทำได้อยู่แล้วนะครับจากธุรกิจท่อแก๊สแล้วก็โรงแยกแก๊สนะครับในส่วนของบริษัทลูกๆนะครับก็อาจจะมี cycle ของเขานะครับซึ่งในช่วงไตรมาส 4 ก็อย่างที่เมื่อกี้อัปเดตในส่วนของ GC แล้วก็ไทยออยล์ไปนะครับก็อาจจะเห็นกำไรที่ลดลงนะครับตัวของสผ.เองก็กำไรน่าจะทรงตัวนะครับเมื่อเทียบกับในช่วงของไตรมาส 3นะครับเพราะนั้นภาพรวมๆของ earning เนี่ยนะครับหรือกำไรเนี่ยในช่วงของไตรมาส 4 ของปตท.เนี่ยก็อาจจะเห็นการปรับตัวลดลงนะครับปกติเลยของกลุ่มปตท.เนี่ยในช่วงไตรมาส 4 จะมีค่าใช้จ่ายที่เป็น operation เนี่ยขึ้นมาตาม seasonal อยู่แล้วนะครับในไตรมาส 4 ก็จะมีค่าใช้จ่ายพิเศษเข้ามาค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะโบนัสพนักงานหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จะเข้ามา บันทึกนะครับในช่วงไตรมาส 4 ก็จะสูงกว่าปกติเพราะนั้นไตรมาส 4 คงเป็นไตรมาสที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องของผลประกอบการอยู่แล้วนะครับแต่แนวโน้มในระยะยาวนะครับผมก็ยังมองค่อนข้างเป็นบวกอยู่นะครับโดยเฉพาะปีหน้าเราก็ยังเห็นแนวโน้มของการเติบโตของผลประกอบการปีนี้เราคาดการณ์ตัวของกำไรเอาไว้ 92,000 นะครับปีหน้าประมาณสัก 98,000 99,000 นะครับก็ยังเป็นการเติบโตในระดับประมาณสัก 3-5% อยู่นะครับเพราะฉะนั้น dividend yield ต่อปีเนี่ยนะครับ ที่ระดับประมาณสัก 5-6% เนี่ยนะครับก็ยังมีความเป็นไปได้นะครับปีนี้เราคาดการณ์ dividend yield ทั้งปีเนี่ย 2% นะครับปีหน้า2บาทนะครับปีหน้าเราคาดการณ์ไว้2.10 บาทนะครับถ้าดูจากราคาณปัจจุบัน 34.75 บาทเนี่ยก็ยิวมาสัก 5-6% นะครับก็ถือว่าเป็น dividend yield ที่ค่อนข้างจะดีและการเติบโตของ earning ก็ยังดีอยู่นะครับตัวนี้เราค่อนข้างชอบนะสำหรับตัวของปตท.นะครับถ้าใคร ลงทุนลูกๆแล้วผันผวนเยอะนะครับ รับความเสี่ยงไม่ได้มากผมว่าปตท.ก็เป็นทางเลือกสำหรับการลงทุนที่ดีอีกตัวหนึ่งครับ
ครับแนะนำซื้อถือหรือขายปตท.นะครับจารย์เอกครับ
ครับแนะนำซื้อนะครับให้ราคาเป้าหมายในเชิงปัจจัยพื้นฐานเอาไว้41บาทครับ
แนะนำซื้อปตท.เป้าพื้นฐานปีหน้า41บาทถูกต้องนะครับจารย์เอกครับ
ครับถูกต้องครับ
นะตกลงเป็นเขาเป็นหุ้นโกรทหรือเป็นหุ้นดิวิเดนเนี่ยปตท.เนี่ยแยกออกไหมครับจารย์เอกครับ
โอ้แยกยากแยกยากจริงๆก็มีกึ่งๆที่ผมเคยบอกนะจริงๆมันก็เป็นกึ่งๆหุ้น defensive นะเพราะว่าจริงๆ cash ที่เข้าบริษัทเนี่ยค่อนข้างสม่ำเสมอพอสมควรอาจจะเห็นความผันผวนบ้างนะครับในแง่ของธุรกิจลูกๆที่มีความผันผวนตาม cycle ของธุรกิจแต่ด้วยความที่ปตท.เนี่ยนะครับเป็น integrated oil นะครับลงทุนตั้งแต่ upstream ถึง downstream เลยเนี่ยนะครับก็ทำให้ ความผันผวนเนี่ยเมื่อจะน้อยกว่าเมื่อเทียบกับลูกๆนะครับพอกระแสเงินสดค่อนข้างนิ่งเนี่ยนะครับ การจ่ายเงินปันผลเนี่ยมันก็จะไม่ผันผวนตามไปด้วยนะครับก็จะเห็นได้ว่าบน2บาทหรือ2บาทบวกๆในระยะยาวที่เรามีการคาดการณ์การเติบโต บนการเติบโตของผลประกอบการเนี่ยนะครับก็จะล้อไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันก็เป็นลักษณะของหุ้น defensive ที่ดีนะครับสำคัญก็คือว่าในอนาคตเนี่ยของตัวปตท.ก็ยังไม่ได้ผูกอยู่กับธุรกิจที่เป็นธุรกิจเดิมๆนะครับก็มีการลงทุนในธุรกิจใหม่ที่เป็นธุรกิจ New S Curve นะครับทั้งการต่อยอดธุรกิจเดิมนะครับที่เป็นธุรกิจ High Value นะครับแล้วก็เป็นธุรกิจใหม่ที่เป็น พวกEV Value Chain นะครับหรือว่าพวก Wellness ทั้งหลายนะครับที่เขาไปลงทุนในบริษัทยาในบริษัท EV เนี่ยนะครับวันนี้เราก็เริ่มเห็นกำไรที่เข้ามาพอสมควรแล้วอย่างในไตรมาสล่าสุดเนี่ยนะครับที่เขาไปลงทุนใน Lotus เนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวเลขกำไรที่ออกมาค่อนข้างดีนะครับจากการไปเปิดตลาดในสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้นะครับก็จะเห็นการเติบโตแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆนะครับซึ่งระยะยาวบริษัทเองก็ตั้งเป้าหมายที่จะมี EBITDA มีกำไรนะครับจากธุรกิจใหม่เนี่ยนะครับประมาณสัก 30% นะครับ ภายในปี 2030 นะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปแนวโน้มของตัวกำไรเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตต่อเนื่องนะครับแต่อาจจะไม่ได้กระโดดหวือหวานะแต่ในเลเวลประมาณสัก 5% ต่อปีบวกลบเนี่ยผมว่าทำได้อยู่แล้วสำหรับตัวของปตท.ครับ
ครับ และนี่คือครับกระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป็นเป้อเนกประสงค์แบบหูรูดครับมีทั้งหมด3แบบ สนใจสั่งซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้ สินค้าพร้อมส่งแล้วครับมีทั้งสิ้น3แบบนี่คือแบบที่1สุขกาย สุขกายสัญลักษณ์เป็นรูปเต่าครับ สื่อถึงอายุยืน มีความหมายถึงสุขภาพที่ดีและสมบูรณ์มีอายุยืนยาวครับ แบบที่2ครับกระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูด แบบที่2 MP สุขใจ เป็นรูปนกกระเรียนคู่ สื่อถึงความรักครับนกกระเรียนคู่สัญลักษณ์แห่งรักแท้เป็นความรักความผูกพันเพราะนกกระเรียนจะอยู่เป็นคู่ด้วยกันตลอดชีวิต ไม่แยกจากกัน นอกจากนี้ครับยังหมายถึงให้อายุยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำงานราบรื่นเป็นไปด้วยดีและส่งเสริมนะการเรียน นะให้ได้ผลการเรียนที่ดีด้วย นี่เป็นแบบที่2 MP สุขใจนะครับ แบบที่3ครับ กระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูปแบบที่3 MP สุขทรัพย์ นะดูเผินๆเหมือนตู้ปลาครับ จริงๆเราต้องการสื่อนะครับเป็นความหมายที่ดีอีกความหมายหนึ่งนะครับ MP สุขทรัพย์ปลาคราฟ8ตัวสื่อถึงความร่ำรวยครับ ปลาคราฟเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ได้กำไรหรือประโยชน์จากการทำธุรกิจ ซึ่งหมายรวมทั้งการลงทุน ด้วยนะครับ เมื่อรวมปลาคราฟด้วยกัน8ตัวจึงหมายถึงความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยเงินทองโดยไม่มีที่สิ้นสุดครับ นี่คือแบบที่3ถ้าชอบทั้ง3แบบ ตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะเลือกแบบไหนดีแล้วก็ชอบทั้ง3แบบเชิญครับ นี่เป็นเซตเลยสั่งครบเซต สุขกายสุขใจสุขทรัพย์ ในราคาพิเศษเพียง699สินค้าพร้อมส่งสั่งได้แล้ววันนี้เป้พรความสุขนะครับ สั่งครบเซต3ใบ3แบบราคาพิเศษ699พร้อมรับถุงพรความสุข1ใบ จัดส่งฟรีครับ นะสุขใจทั้งผู้ให้ สุขใจทั้งผู้รับ นะต้อนรับในช่วงใกล้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่านจะได้นำเอากระเป๋าเรียกทรัพย์เนี่ยนะไม่ว่าเป็นการมอบความสุขให้กับตัวเองคนในครอบครัวคนรอบข้างที่เรารักญาติสนิทมิตรสหายหรือคนที่ท่านปรารถนาดีด้วยสนใจเชิญนะครับสแกน QR Code หน้าจอหรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัว สนใจก็ เชิญได้เลยสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ